ชี้แจงพร้อมๆกันครับ
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ดู teaser นะครับ ก็รู้สึกว่าเออหายเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
ครับ เพราะว่าเรื่องนี้รู้สึกกดดันมากนะครับ แล้วก็มันไกลตัวมากๆเลย ไม่ไม่เคยเล่นพีเรียดแบบนี้ แล้วก็ต้องเป็นเอ่อผู้ชายที่อบอุ่นมากๆนะครับ หมายถึงตัวผมเองนะครับ แล้วแล้วพอได้ดู teaser แล้วก็รู้สึกเออ
ใช่ใช่ภาพตัดออกมาใช่
ครับ ครับรู้สึกเออมีความสุขครับผม
ก็ดีใจค่ะได้ถ่ายมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ถึงว่าเรื่องนี้จะจะยากแล้วก็ต้องใช้เวลานานในการถ่ายทำเพราะว่าอาจจะมีสอง part ก็คือ part อดีตกับ part ปัจจุบัน แต่ว่าทั้งทุกอย่างเวลาวันนี้มาดูแล้วมันก็หายเหนื่อยค่ะ
ก็เรื่องนี้นะคะพิมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเข้มข้นเนี่ยด้วยด้วยบทบาท character ของแต่ละคนดูเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะคะเมื่อกี้แบบสาวๆข้างหลังก็แบบอุ้ยโตโน่ดูแบบน่าหลงไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนเรื่องนี้พิมเองก็ได้พลิก character เล่นร้ายสุดขีดเลยนะคะก็
เป็นตัวเองคือแบบไม่
ยาก
<laughs> ยังไม่เป็นตัวเอง
ห่างไกลก็เต็มที่ค่ะพยายามเต็มที่
ครับ
ของฟังเรื่องนี้ก็พลิกเหมือนกันก็มาลองเล่นเป็นสาวห้าวๆดูกันแก่นดูนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผมก็ละครบ่วงวันวานนะครับ วันที่ สอง มกราคม on air เป็นตอนแรกนะครับ วันพุธพฤหัสถ้าใครว่างเนี่ยก็ช่วยกันดูด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนตั้งใจทำกันเต็มที่จริง ๆ ครับ แล้วก็เป็นเรื่องแรกของพี่จุ๋ยที่มาช่องนี้ด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็อยากให้ติดตามกันครับผม
รู้สึกกดดันอยู่แล้วแหละคุณผู้ชมเพราะโตโน่ที่เคยเล่นมาก็เป็นแนวพีเรียดบ้างแต่ก็ comedy คือขำๆปะปนกันไปนะครับเจ้าตัวบอกว่าเฮ้ยที่กดดันก็ไม่ใช่เพราะบทบาทสักเท่าไหร่หรอกที่เก่งมากกว่าต้องมาเล่นประกบคู่กับนางเอกอย่างจุ๋ยวรัทยาแล้วก็ต้องมาเล่นกับนางเอกของพิมพิมมาดาอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างกดดันและที่สำคัญมาเป็นพระเอกแบบเต็มตัวกับละครเรื่องนี้ด้วยละกันอย่างไรก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมเรียกว่าเอาใจช่วยหนุ่มโตโน่ด้วยละกันกับภาพยนตร์เรื่องใหม่กับการเป็นพระเอกครั้งแรกของเขานะครับบ่วงวันวานถ้าได้ฤกษ์งามยามดีกับการ on air เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะอัปเดตบอกอย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นประเด็น Hot Talk of the Town ก็ว่าได้นะครับต้องขอเมาส์กันหน่อยเข้ามาขอเมาส์กันหน่อยละกันคุณผู้ชมอย่าพูดไปนะเฮ้ยถ้าไม่รักกันไม่เมาส์เลยนะคุณผู้ชมมีกระแสข่าวออกมาครับพระเอกตาคมป้องณวัฒน์ แอบชอบนางเอกที่เล่นละครด้วยกันอย่างสาวยิปซีเฮ้ย จะชอบกันได้ยังไงเล่ายิปซีก็มีแฟนอยู่แล้วยิปซีก็คบกับปั้นจัน อาร์ เอส ไอตาป้องณวัฒน์ก็คบกับแก้ว อาร์ เอส เหมือนกันต่างฝ่ายต่างก็มีแฟนกันแล้วไงคุณผู้ชมจะคบกันได้อย่างไรเป็นกระแสข่าวเมาส์กระแสข่าวลือกันอีกแล้วล่ะยังลือไม่จบครับงานนี้ครับคุณผู้ชมเรียกว่าลือเรื่องราวการมีมือที่สามเข้ามาข้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่แล้วนะครับงานนี้ยังลือต่อว่าในงานเลี้ยงส่งปิดกล้องละคร หนุ่มป้องณวัฒน์ดันเมาแอ ไปบอกยิปซีครับผมชอบคุณ ยิปซีปฏิเสธครับเอาเหล้าสาดหน้าป้อง เฮ้ยเป็นฉากขนาดนี้เลยหนุ่มป้องจะว่าอย่างไรเรื่องราวจริงหรือเปล่าไปฟังจากปากเขาครับ
จริงๆมี พี อาร์ ของบริษัทให้ให้อ่านแล้วนะครับ จริงๆอย่างที่ผมบอกธรรมชาติของข่าวก็จริงแล้วไม่จริงแล้วเข้าใจใช่ไหมฮะอย่างนี้ก็เป็นข่าวอันหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่จริงโดยแบบสิ้นเชิงครับบางทีเราก็รู้สึกว่า คนที่ create ข่าวที่มาคนที่คิดขึ้นมาเนี่ยเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคนแต่งนิยายเลยอ่ะแบบโหมาไงว่ามันดูแบบคือมันมาเป็นเรื่องเป็นราวมากซึ่งผมยี่สิบสี่เจอก็ยังงงอยู่ว่า วันรุ่งขึ้นหรืออีกวันสองวันหลังจากปิดกล้องเนี่ยก็ยังมาออกแฉแต่เช้ากัน ลองไปฟังเทปดูก็ได้ก็ยังคุยกันดีปกติแล้วคือยืนยันว่าไม่เคยทะเลาะกัน แล้วก็ไม่ได้จีบไม่ได้อะไรครับ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีคนหนึ่งเป็นน้องที่ดีคนหนึ่งแล้วก็ ไอ้ที่มาเป็นฉากว่าส่งไลน์เผื่อแฟนสาดเหล้ากันคนอย่างผมไปสาดเหล้ามันไม่ใช่นิสัยอยู่แล้ว ซึ่งมัน สมมติคนเขียนคือแบบมันเวอร์เกินไปมันเกินจริงไปหน่อยแล้วมันก็รู้สึกว่าคนเราจะคิด ทำร้ายทำลายกันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าบางทีมัน มัน มันงงอ่านแล้วโอ้โหสนุกเว้ยอะไรเงี้ย ก็มีมีทางทีมงาน Exact เปิดให้ดูใช่ไหมฮะก็รู้สึกว่าแบบงงว่าแบบ มันทำไมแบบ มันไม่มูเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ จงใจที่ต้องต้องเกลียดเรามากแน่ๆเลยอะถึงทำทำขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับครับก็ดีใจครับมันเป็นรางวัลที่เหมือนกับว่าคนจีนนักแสดงต่างชาติที่คนจีนรู้จักและชื่นชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะคือถ้าแฟนคลับเราชอบเราเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเพราะแฟนคลับอยู่แล้ว แต่นี่คือเหมือนกับว่าสมมติเราเดินไปเซเว่นเดินไปถนนหรือเดินเข้ากินแม็กเงี้ยคนรู้จักเนี่ยแสดงว่าเหมือนงานเรามันครอบคลุมทั่วถึงกับทุกๆคนอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าแบบแค่เฉพาะกลุ่มหรือเป็นแฟนคลับเราอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างละครที่ตอนที่ on air อยู่คือค่าของคนก็เรตติ้งค่อนข้างดีมากอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีใจครับที่ที่เขาชอบนะฮะแล้วก็แล้วก็เพราะรางวัลที่มาจากการโหวตเราก็รู้สึกว่าเออก็ก็ดีใจเนาะ
อ้าวคุณผู้ชมเรียกว่าป้องณวัฒน์ก็บอกว่าไม่เจ๊ง ไม่ได้เอาเหล้าสาดหน้าเอาน้ำเปล่า <laughs> ไม่ใช่ ไม่เจ๊งไม่เจ๊งเป็นเพียงกระแสข่าวเมาส์เท่านั้นล่ะกระแสสร้างกระแสโปรโมทละครหรือเปล่าป้องบอก ไม่ได้ปลื้มเป็นแค่น้องที่เล่นละครด้วยกันเฉยๆก็แค่แบบเออปลื้มในการเล่นของน้องเขาน้องเขาเก่งนะน่ารักดีหมวยหมวยตรงสเปค นะแต่เราก็มีแก้วอยู่แล้วไงเรารักแก้ว I love you แก้วป้องบอกเงี้ยไม่มีไม่มีเป็นเพียงกระแสข่าวเมาส์เท่านั้นแหละแหมเมาส์กันซะตกอกตกใจกันหมดเลยนะครับนึกว่าเป็นเรื่องจริงนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวนี้กันต่อดีกว่าคุณผู้ชมเรียกว่าพูดถึงเรื่องราวของกระแสข่าวนี้กันต่อนะครับกระแสค่อนข้างแรงพอสมควรทำเอานางเอกคนสวยอย่างพิมมาดาหรือพิมซาซ่าของเราเนี่ยครับถึงกับฉุนขาดว้าย ที่ลงโปรแกรม อินสตาแกรมไม่ได้มีกิ๊กนะฉันรักว่านคนเดียวฉันรักว่านธนกิจคนเดียวคบหาดูใจกับว่านธนกิจคนเดียวแหมคุณผู้ชม ฉุนขาดกันไปเลยครับ ก็อย่างนี้แหละครับ สาเหตุหลักของการฉุนขาดของสาวพิมพ์นะครับ ดันมีกระแสข่าวออกมาว่า เจ้าตัวดันโพสต์รูปภาพกับหนุ่มคนอื่น หนุ่มนอกวงการคนอื่นครับ ก็มีกระแสข่าวเมาส์กันต่อว่าสาเหตุที่คบกับหนุ่มนอกวงการ เป็นเพราะสาวพิมพ์แอบคบหนุ่มว่านบังหน้า เพื่อเรียกกระแสข่าวเท่านั้นแหละ ที่จริงก็มีหนุ่มนอกวงการในใจไว้แล้ว จริงเท็จอย่างไรและฉุนขาดขนาดไหนไปฟังจากปากสาวพิมพ์ชี้แจงกันครับ
หนังสือข่าวเริ่มจากที่หนังสือฉบับหนึ่งได้เขียนพาดพิงใช่ไหมคะแล้วก็ ใช้คำพูดที่ไม่ไม่เหมาะสมนะคะในความรู้สึกพิมพ์คือคือเหมือนเหมือนเป็นการ ตัดสิน เรื่องต่างๆด้วยตัวเองใช่ค่ะคือจริงๆแล้วพิมรู้สึกว่าพิมไม่ใช่คนใจร้อนและพิมก็ไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ดีๆออกจะออกมาว่าใครหรือหรือหรือแบบอารมณ์ร้อนใส่โซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยพิมต้องต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ณ moment แรกที่เห็นก็คือ ไม่พอใจไม่พอใจที่ที่เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นโดยที่ ไม่ได้มีภาพอะไรยืนยันใช่ไหมคะคือถ้ามาพร้อมภาพหรือแบบหนังสือบันเทิงเนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วว่ามันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปาปารัสซี่หรือต่างๆนานามีภาพแบบนี้มาช่วยอธิบายหน่อยค่ะอันนี้อธิบายตามภาพได้ค่ะแต่อันนี้ภาพก็ไม่มีค่ะมีแต่ข้อความแล้วก็ใช้คำพูดเฟกเหมือนพิมพ์หลอกลวงใครอะไรยังไงอยู่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะเขียนแบบนี้เนี่ย หาหลักฐานมาดีกว่าแล้วค่อยมาพูดแล้วค่อยมา มาเขียนเรื่องราวของคนอื่นแค่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะสื่อบันเทิงที่ต้องพาดพิงถึงเรื่องราวคนอื่นโดยที่ข้อมูลน้อยเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วพิมไม่ได้เจาะจงระบุว่าใครนะคะแต่ทีนี้เนี่ย ฉบับที่เขียนถึงเรื่องนี้เนี่ยนะคะพิมก็รู้สึกว่าช่วยหาข้อมูลก่อนก่อนที่จะพูดก่อนที่จะหยิบยกเรื่องของใครอะไรยังไงมาพูดยุให้เขา ทะเลาะกันหรือว่ามีเรื่องผิดใจกันหรือว่าไม่เข้าใจกันมันเกิดขึ้นได้ค่ะแต่สำหรับพิมไม่ได้มีอะไรนะคะคงไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรแต่พิมก็แค่ขอให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอ่อเราเราทำงานร่วมกันมาเป็นสิบปีกว่าๆแล้วเนี่ยนะคะช่วยช่วย ดูแลในเรื่องเหล่านี้หน่อยเถอะคือว่าเองไม่ได้สนใจเลยค่ะแต่คนที่คนที่ไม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 ่ค่อยพอใจเพราะคนที่เสียหายคือพิมพ์อะค่ะ ขึ้นขึ้นหัวข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะคือคุณแม่คุณแม่เองก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรแต่พิมพ์เองที่รู้สึกว่าเสียใจนิดหน่อยที่โหเราเราทำงานเรารู้จักกันมาตั้งนานอ่ะมันมันเหมือนแบบจะเขียนหรือจะพูดอะไรถ้ามีภาพหรือมีหลักฐานอย่างเงี้ยมันก็ค่อยค่อยน่าจะอธิบายหน่อย
เฮ้ยไม่จริงที่โพสต์นั้นเป็นเพียงน้องน้องที่สนิทเท่านั้นแหละคุณผู้ชมไม่ได้มีมือที่สามไม่ได้อะไรอย่างนั้น ก็แค่ละก็คบคุยกันละกันเอาเป็นว่าคุยกันกับว่านก็ศึกษาดูใจกันใช้คำว่าแฟนหรือเปล่าไม่รู้แต่คือแบบผู้ชายคนนั้นที่ลงในโปรแกรมเนี่ยเป็นเพียงน้องเท่านั้นแหละไม่มีอะไรอีหนังสือเขาบอกอะไรนะเขาบอกเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่เขาลงอยู่ที่หนังสือนั่นแหละหนังสือพิมพ์สำนักหนึ่งเขียนเวอร์ไปและใช้คำพูดไม่เหมาะสมเรื่องราวจะฟ้องไหมเขาบอกไม่ฟ้องหรอกคือเป็นเรื่องปกติเราเป็นคนของสื่อประชาชนเราก็ต้องทำตัวให้ดีแล้วกันเนาะ อ่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันต่อครับคุณผู้ชมแหมข่าวมันเยอะจริงๆนักข่าวเก่งจริงๆเรียกว่าแหมไปหาข่าวไปท่องหาข่าวเอาจิกดารามาเสิร์ฟกันอย่างต่อเนื่องชื่นชมนักข่าวจริงๆนะนักข่าวที่นี่เขาแซ่บจริงๆหน้าตาก็แซ่บกันทั้งนั้นเนาะอ่ะมาถึงคิวของสาวคนนี้กันบ้างดีกว่าครับสาวฟางพิชยา นางร้ายของช่องห้าแห่งค่าย Exact ของเราเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมเป็นที่รู้จักกันดีนะครับว่าสาวคนนี้เปิดใจกำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มหุ่นบึก หนุ่มขาวสูงหุ่นบึกอย่างหนุ่ม เอ เอ พีรวัตรนั่นเองครับก็เรียกว่าเปิดใจคบหาดูใจกันนานกว่าสองปีแล้วก็มีความรักมีกระแสข่าวลุ่มๆดอนๆกันมาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นเหมือนเรื่องลิ้นกับฟันแหละครับคุณผู้ชมเราเป็นแฟนกันเราก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างผิดใจกันบ้างปรับตัวเข้าหากันบ้างล่าสุดนี้ครับคุณผู้ชมมีกระแสข่าวออกมารายงานว่าสาวฟางของเรา ถอยห่างกับ เอ เอ เป็นที่เรียบร้อยเพราะสาเหตุมือที่สามซะแล้วแหละครับ
ถ้าความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะก็คือขอตอบตรงๆนะคะว่าก็คืออยู่ในช่วงห่างกันเป็นช่วงที่ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะคะก็คือว่า อยากทำอะไรทำอยากไปไหนไปแล้วก็เราต่างคนก็คือต่างมีชีวิตของตัวเองแต่ว่า ยังคุยกันอยู่มาก็คือยังคุยกันอยู่กับทุกวันก็คือใช้คุยโทรศัพท์เอานะคะก็ถือว่าห่าง ฟังไม่ขอใช้คำว่าเลิกแล้วก็ไม่ขอใช้คำว่าคบนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นสถานภาพที่ค่อนข้างที่พูดตรงๆเลยว่ามันยังสับสนอยู่ว่าจะเอายังไงต่อไปอย่างเงี้ยนะคะแต่อย่างที่ฟังเคยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยว่าไม่ขอใช้คำว่าแฟนในการออกสื่อนะคะเพราะว่าคือถ้าวันหนึ่งเลิกลากันไปก็ต้องมานั่งบอกอีกว่าเลิกหรือไม่เลิกอย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้นี่คือขอพูดตรงๆนะคะเพราะว่าแฟนๆหรือว่าใครๆจะได้หายข้องใจก็คือว่าสถานภาพก็คือว่าตอนนี้คือเราเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่ไม่ใช้คำว่าเลิกแล้วก็ไม่ใช้คำว่าคบนะคะ สำหรับคนนี้ฟังไม่ขอเอ่ยถึงนะคะแล้วก็ฟังไม่ขอพูดชื่อด้วย ที่ฟังรู้ก็คือว่ารู้แค่ว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงาน ในงานที่พี่เอไปถ่ายรายการด้วยนะคะแต่ลับหลังฟังฟังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะก็ขอให้พี่ๆทุกคนไปถามพี่เอเองแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นไหมหรืออะไรยังไง ฟังไม่ทราบค่ะ เพราะว่าเท่าที่ฟังฟังจากพี่เอก็คือมันก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงกับ ฟังก็ไม่รู้ว่ามันยังไง
เฮ้ยถอยห่างห่างกันสักพักห่างกันสักทำไมต้องร้องเพลงนี้ล่ะเออมันมีเพลงเดียวเนาะที่มาโปรโมทอย่างเงี้ยห่างกันสักพักห่างแล้วครับคุณผู้ชมเรียกว่าสาวฟางก็บอกว่าห่างแล้วไม่เอาแล้วแต่เรื่องราวมีมือที่สามหรือเปล่าไม่ขอตอบขอให้ทุกคู่รู้กันแค่สองคนละกันมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟพอสมควรอ่ะเราก็พอรู้บ้างแหละไม่ต้องบอกเราก็รู้แล้วแหละว่าคงมีมือที่สามมั้งมั้งเนาะอืมปล่อยแล้วกันให้เขาห่างกันไปบางทีการห่างครั้งนี้นะคะอาจจะกลับมาคบกันได้ดีกว่าเดิมก็ได้เอาใจช่วยคู่รักคู่นี้ด้วยละกันนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ดีกว่าคุณผู้ชมหมาเรียกว่าเบรกนี้มีแต่เรื่องราวของคู่รักนะครับไม่เลิกกันสักทีแต่คู่รักคู่นี้ครับเป็นคู่รักของพี่น้องพี่น้องสุดแซ่บที่เรียกว่าผ่านมรสุมข่าวฉาวกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ช่วยแก้ข่าวช่วยกันทำข่าวดีอย่างตลอดนะครับสำหรับพี่น้องคู่รักอย่างโยยศวดีและพี่สาวสุดสวยเออัญชลีนั่นเองครับล่าสุดนี้ครับคุณผู้ชมมีกระแสข่าวออกมารายงานว่าพี่สาวคนสวยของโยอย่างพี่เออัญชลีกำลังจะประกาศแต่งงานกับหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการเหยี่ยวข่าวของเราไม่รอช้าครับเลยขออัปเดตกันหน่อยละกันว่าพี่โยความพร้อมของงานแต่งพี่เอไปถึงไหนแล้วครับและที่สำคัญแอบมีกระแสข่าวเมาส์ว่าพี่โย ปลื้มใจหนักถึงขั้นตัดชุดเจ้าสาวให้พี่เอจริงหรือเปล่าไปฟังจากปากพี่โยยศวดีชี้แจงกันครับ
เอาจริงๆก็คือโดนเขาติทุกวันเลยนะว่าไม่มีเวลาให้เขาเลย <laughs> มีแต่เวลาของตัวเองจริงมันก็น่าจะไปได้เยอะค่ะยังไงก็คือมีนาต้องแต่งแล้ว เขาก็คงต้องรีบรีบนิดหนึ่ง ก็ช่วยในเรื่องของแบบชุดแต่งงานอะบอกเลยก็ได้ค่ะชุดแต่งงานค่ะคือจะตัดให้เขาตอนนี้ก็คือใช่ทำให้เขาเลยค่ะเหมือนกับเป็นของขวัญที่ให้เขาเก็บไว้ก็ให้เขาเลือกดีไซเนอร์อยู่ว่าเขาอยากได้ใครเขาออกแบบค่ะเขาอยากได้แบบที่แบบว่าเหมือนกับเบลล่าใส่ในงานแต่งงานตอนภาคที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม ก็ต้องแล้วแต่เขานะว่าเจ้าสาวเขาอยากจะให้เพื่อนเจ้าสาวใส่สีอะไร ยังว่าไปเกินครึ่งนะคะตอนนี้เหลือแค่ว่าเตรียมงานในเรื่องของวันแต่ง ที่โบสถ์แค่นั้นเอง
เฮ้ยน่าปลื้มอ่ะคุณผู้ชมปลื้มปลื้มในความรักระหว่างพี่น้องจริงๆนะครับพี่โยก็บอกว่า เขาตัดชุดให้พี่เอจริงเป็นคนที่แบบทุ่มเทจริงๆโยเป็นคนไม่ถนัดเรื่องราวฝีมือเรื่องอย่างนี้นะเรื่องประดิษฐ์ประดอยเรื่องนี้แต่อยากจะทำให้เพราะเคยพูดกันตั้งแต่เด็กแล้วครับว่าถ้าพี่สาวแต่งงานเมื่อไหร่เขานี่แหละจะพยายามทำสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตให้กับพี่ก็คือการตัดเย็บชุดออกแบบชุดแต่งงานจะสวยขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมกุมภาพันธ์นี้แต่งงานเมื่อไหร่เราจะนำภาพบรรยากาศชุดแต่งงานมาฝากอย่างแน่นอนครับ
Okay.
โอเคนะตกลงแล้วนะต้องอยู่ดูกันให้ถึงนะอ่ะคุณผู้ชมครับหมดของช่วงสองแล้วข่าวแซ่บข่าวเมาส์พักชมสิ่งที่น่าสนใจหายใจหายคอดื่มน้ำดื่มท่านก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสับแซ่บข่าวเมาส์กับช่วงที่สามกันต่อครับ